สวัสดีครับ กับช่อง Nomo TV นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืนอัดลมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ปืนอัดลมทำเหมือนจริงมาก แต่คือว่า หน้าผมมีกระบอกจริงนะฮะ อยู่นู่น แต่มันไม่เหมือนจริงตรงนึงคือ ที่ใส่นัด กับตรงเนี้ยฮะ แต่มีลูกกระสุนนะฮะ เราจะยิงแก้วน้ำกัน มายิงกันเลย เรียบร้อย เนี่ยฮะ แก้วน้ำแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ลูกกระสุนเด้งกลับมานะครับ โอ้ย โดนหัว แต่คุณสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ว่าอยากให้ผมทำอะไร คลิปหน้าผมยังไม่รู้เลยนะครับ แต่ช่องนี้ แต่คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าจะทำอะไรนะครับ แต่วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ